สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass Gaming นะครับกับ Monster Hunter World Iceborne Video นะครับ วันนี้นะครับผมก็มี quest มาอัปเดตกันอีกแล้วนะครับ quest นี้นะครับเป็น quest ที่เปิดโอกาสให้เราออกไปฟาร์มไอเทมอันหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือ Great Spiritvein Gem นะครับ Great Spiritvein Gem นะครับมันเรียกได้ว่าเป็นไอเทมที่จำเป็นมากๆเลยในการ build set end game ของเรานะครับเพราะว่า Great Spiritvein Gem เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะใช้ในการ augment level สูงๆนะครับยกตัวอย่างเช่นการ augment เปิดช่องเปิดสล็อตของอาวุธของเรานะครับต่างๆเลย แล้วก็รวมไปถึงสกิลต่างๆที่เลเวลสูงๆเลยนะครับเหมือนกับเรา augment attack max level สุดท้ายเนี่ยก็ต้องใช้ Great Spiritvein Gem นะครับโดยปกติแล้วนะครับ Great Spiritvein Gem เนี่ยมันจะ drop มาจาก Guiding Land อยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันจะ drop จาก Monster Tier 3ซึ่ง Monster Tier 3เนี่ยก็คือ Monster ที่เป็นประเภทมังกรนะครับที่เป็นตัวม่วงหรือว่าตัวโกรธเนี่ยทุกตัวเลย รวมไปถึงลาจังนะครับเดวิโจแล้วก็บาเซลกิสนะครับซีติงบาเซลกิส3ตัวนี้เนี่ยก็นับเป็น Monster Template Tier 3เหมือนกันยังมี 2 ตัวนะครับก็คือโกลาเทียนกับซิลเวอร์ลาทารอสนะครับ2ตัวนี้ก็นับเป็น monster tier 3เหมือนกัน แต่ต้องเป็นตัวม่วงนะครับ ถ้าเป็นตัวม่วงเนี่ย monster พวกนี้จะ drop Great Spiritvein Gem หมดเลย แต่มันไม่ได้ว่าจะ drop ง่ายๆนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะ confirm ทุกครั้ง ถ้าเราจัดการมันมันก็ไม่ใช่ว่าจะ drop ตลอด เราจะต้องจับมันไปโขกฝานะครับ แล้วก็มัน drop shine ออกมาใช่ไหมครับ shiny ให้เราได้เก็บ แล้วก็มันมีโอกาสที่จะกลายเป็น Great Spiritvein Gem นะครับ ก็โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าไปฟาร์มใน Guiding Land เนี่ย เราก็จะใช้ skill Geologist ใช่ไหมครับ ถ้าเราได้ Great Spiritvein Gem นะ drop มาเมื่อไหร่เนี่ย มันก็มีโอกาสที่เราจะได้ 2 ครั้งเลย แต่โดยปกติแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ drop ง่ายๆเลยนะครับ ผมฟาร์มตั้งนานเนี่ยได้มา 6-7 อันเอง แต่ quest นี้นะครับมันเปิดโอกาสให้เราออกมาจัดการกับเจ้าเนกิกันเต้ใน map แรกที่เราเคยเจอมันนะครับตามเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือ map ของตัว Last Boss หรือว่า map ชาร่าโดย quest นี้นะครับมันจะชื่อว่า Ode to the Destruction นะครับเป็น quest event quest นี้เนี่ยมันจะลงมาให้เล่นเฉพาะ PS4 กับ Xbox ก่อนนะครับตั้งแต่วันที่ 5 มีนาถึงวันที่ 19 มีนานะครับก็ไปฟาร์มกัน จากที่ผมได้ลองเล่นดูแล้วนะครับ quest นี้เนี่ยหลักๆเลยก็คือไม่ได้ยากอะไรนะครับ แค่จัดการกับลูเนตเนกิกันเต้ตัวม่วง ก็ยิง SOS แป๊บเดียวก็ตายนะครับ ผมใช้เวลาตีอันนี้ประมาณ 9 นาทีนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไร แต่สิ่งที่ดีของมันคือมัน confirm นะครับในการ drop Great Spiritvein Gem 1 อันตลอดเลย เท่าที่ผมลองเล่นดูนะครับ ก็คือผมได้ทุกตาเลยเนี่ย Great Spiritvein Gem เนี่ยแต่จะได้แค่อันเดียวนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีใครได้ 2 อันหรือ 3 อันหรือเปล่า อันนี้ก็ช่วยมาแชร์ให้ผมดูหน่อยนะครับหลักๆแล้วนะครับ quest นี้ผมมองว่ามันเป็น quest ที่ดีนะ ถ้าเราตั้งใจทำ speedrun เนี่ยผมว่า 5 นาทีมีได้นะครับ ตีประมาณ 5 นาที เพราะว่า 1 เลยถ้าเราใช้ค้อนเราอาจจะใช้ Aerial Attack นะครับ combo โจมตีตรงนั้นได้ ไม่ถึงกับต้องทำเป็น speedrun ไปแข่งกับคนอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ทำเป็น speedrun แข่งกับตัวเอง ถ้าใครต้องการจะฟาร์ม Great Spiritvein Gem ก็ผมแนะนำเลยครับอันนี้แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมก็มีความคิดว่านะครับจริงๆแล้ว quest มันก็มีโอกาส drop ที่มากขึ้นนะครับถ้าเราสามารถจัดการ monster ที่เร็วขึ้น อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ มีใครลองพิสูจน์ดูแล้วช่วยบอกผมหน่อยก็ได้นะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เอา quest มาอัปเดตกันให้ดู quest นี้จริงๆก็มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วแหละ แต่ผมไม่มีโอกาสได้เล่นเลย ก็เลยไม่มีโอกาสได้ทำคลิปนะครับ วันนี้มีโอกาสได้เล่นแล้ว ก็ได้ทำคลิปตัวนี้ออกมาเพื่อไม่ได้ดูกันนะครับ ก็อย่าลืมไปฟาร์มกันนะครับ ก่อนที่จะหมดไปวันที่ 19 นี้เอง อยู่ไม่กี่วันเองนะครับ โอเคครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ กด subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่อง MattMass กันอีกนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดอัปเดตต่างๆกันเลยนะครับ ถ้ายังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวกันอีกครั้งนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ